ในขณะนี้เพชรสมรสิพามาเข้าใน งานบวชเรียบง่ายอยู่ในแซนดิโก วัดลาวพุทธาราม คุ้มมาเก็ต เมืองแซนดิโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ในขณะนี้มันห้างกองบวชเข้าในบุญ พระเวสเนาะค่ะเนาะ มีนาคสองรูปที่กำลังจะบวชอยู่ในนี้ กำลังสู่ขวัญนาค อยู่ในเมืองนอกบ่เน้นในการแห่นาคเนาะ ตอนนี้แห่ไป สู่ขวัญนาคที่นาคจะเตรียมตัวเข้า ในพิธีบวชเนาะ ในพิธีบวช ของนาคสองรูปนี้ที่ใส่ชุดขาวนั่งอยู่ในขณะนี้ และให้พี่น้องเฮามาร่วมอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ในขณะนี้อยู่ที่พุทธสถานแห่งนี้ วัด ลาวพุทธาราม คุ้งมาเก็ต เมืองแซนดิโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาจ้ะ ก็มีพระอาจารย์เพิ่นเป็น นี่เป็นพระอุโบสถของ เจ้าอธิการวัด ก็แม่นพระอาจารย์บุญอ้วน บุญญาฤทธิ์ กำลังนั่งประทับอยู่นี่ เอาไปวางไว้ให้หมอพรอันหนึ่งเด้อ ในขณะนี้มัน กำลังสิเตรียมสู่ขวัญนาค มีทั้งหญิงและชายมาพร้อมกัน อยู่นี่จะบ่เน้นกันแห่อย่างใหญ่โตแบบอยู่บ้านเฮาเด้อ โอ้ย บ่ได้ไลฟ์ซะ พอดีมาฮอดก็แม่นยามตีฆ้องโลด เพชรสมรก็เลยตีฆ้องฮ้องป่าว จ้า นี่เด้อ หมอจวนนี่ก็เป็นหลวงพระ สำเนียงหลวงพระบาง สำเนียงหลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้อ จ้า เป็นการ สู่ขวัญนาคก็มีข้าว หมากไม้ กระมวยก้นหน่วยเนาะ ซึ่งเป็นพิธีการแห่ การบวช ก็จื่อแหละ ให้ไปเว้าอยู่หั่นเนาะ <laughs> โดยในขณะนี้ มานี่ มานี่ อันนี้ก็แม่น
เป็นพระเกิดมงคล ผู้ข้าบุญแปลงดี แต่งไว้แล้ว หาคนแก้วจึงได้ยกยอมา มีทั้งเสนาและอามาตย์ มีทั้งนักปราชญ์พร้อม พร้อมมวล มวลอา มีทั้งลุงตาและพ่อแม่
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็รออยู่ เนาะ มีเก้ารูปในขณะนี้ เก้าเป็นอุปัชฌาย์ใหญ่อยู่ใน พุทธสถานแห่งนี้ ก็มีสองรูปมื้อนี้ มื้ออื่นสิมีสี่รูป บวชเข้ากองบุญเนาะ บ่แม่นว่าบวชอีหลี ธรรมดาเนาะ บวชเข้ากองบุญแบบเฮ็ดกองบุญเพื่ออุทิศให้ ผู้มีพระคุณพ่อแม่ เพิ่นก็ได้มาทำพิธีจ้ะ เสียงสำเนียงของพราหมณ์เฒ่าผู้ช่างเว้า พราหมณ์เฒ่าผู้ช่างว่านั่นก็คือ
ເພິ່ນ
ຍາອາວ ສົມບູນ ດາລາເພັດຈ້າ ເປັນສຽງສຳນຽງຂອງຫຼວງພະບາງພີ່ນ້ອງ.
ເພື່ອຈະໄດ້ສ້າງຜະໜວດຢູ່ໃນສາສະໜາ ເຈົ້າຄິດເຫັນສັງຂານບໍ່ທ່ຽງບໍ່ໝັ້ນທ່ຽງ
ຄືບໍ່ນຸ່ງ ນຸ່ງແມ.
ວ່າວຽງໄປມາເປັນອະນິດຈາບໍ່ເລິກແລ້ວ.
ມັນເປັນລຽບງ່າຍຈ້າ ມັນເປັນແບບ ກໍເປັນມື້ທຳງານຢູ່ເນາະ ອັນນີ້ກໍເປັນມື້ທຳງານ ແຕ່ຢູ່ນີ້ມັນຕ້ອງຫາມື້ຫາວັນເນາະ ກໍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ດົນໆຈຶ່ງໄດ້ເຫັນເທື່ອ ນານໆຈຶ່ງໄດ້ເຫັນທີ ພິທີຂອງຄົນເຮົາຢູ່ເມືອງນອກກໍເປັນຈັ່ງຊີ້ຈ້ະ ລຽບງ່າຍ ແຕ່ກໍສຸດແຕ່.
ລຳບາກແທ້ເຖິງນານ ເສຍລະການໜັກໜ່ວງກໍ ພໍ່ແມ່ປົກປ້ອງພະຂອງສັດ 60 ເດືອນແລ້ວຈຶ່ງເປັນວັນພະສູດອອກມາແລ້ວ ເຮົາເປັນສາຍສາຍໃຍພໍ່ແມ່ ໃຈເພື່ອແຜ່ ເຈົ້າໄດ້ກ່າວ ອົງພໍ່ແມ່ຈຶ່ງໄດ້ຈັດຫາ ຂອງສັດທາໄປເຖິງພີ່ນ້ອງ ໃຈຜູ້ທອງຫາຂອງທານປະທານ ສາທຸຄົນ ທະວີສັດຕະທຳ ປະສຸທິທຳທັງປະການ ຄືອາຍຸ ວັນນະ ສຸຂະ ພະລະ ອະໂລຄະຍາ ຖ້ວນຫ້າ ປະຕິຫານຖ້ວນຫົກ ອະທິປະໄຕຖ້ວນເຈັດ ຈົ່ງສະເດັດລົງມາຮັກສາເຈົ້າ ຕາບຕໍ່ເທົ່າ 5000 ພະວັດສາ ກໍຂ້າເທີນ ສີ ສີສຸຂະມັງຄະລະ ສຸຂະສະຫວັດສະດີ ບັດນີ້ຂ້າຈະເຊີນເອົາຂວັນເຈົ້ານາ ໃຫ້ມາເຕົ້າມາໂຮມອາສາໃນມື້ນີ້ວັນນີ້ ວ່າມາເຢີຂວັນເອີຍ
ມາເຢີ ມາເຢີ ມາເຢີ.
ຄັນເພິ່ນມາເຍີະແລ້ວຈະຕີກອງເດີ ມາເຍີະແລ້ວຕີກອງເດີ. ບຶດໜຶ່ງກ່ອນ ເພິ່ນວ່າມາເຍີະແລ້ວຈະຕີໂລດ.
ຕ່າງຕ່າງດາວກໍໃຫ້ມາສາມື້ນີ້ວັນນີ້ ຫຼອນວ່າຄວັນເຈົ້າໄປຢູ່ນຳທ້າວອີສວນ ກໍໃຫ້ມາສາ.
ຂະນະນີ້ກຳລັງສູ່ຂວັນນາກ ຊິຕຽມແຫ່ນາກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ມາເຍີະ ມາເຍີະ ຕີແຮງໆແມ່. ໂອ້ຍ ຢ້ານເຈັບເນາະ. ມາ ມານີ້
ຕີແຮງໆ ລູກອ່ະ.